สนับสนุนโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา SCB Prime เอกสิทธิ์ชีวิตระดับ Prime ที่สะท้อนความสำเร็จเฉพาะบุคคลระดับคุณ
ในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับ เราทุกคนต่างก็ทราบกันดีว่า จะเป็นช่วงเวลาของงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช โดยแต่ละภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับพระราชพิธีนั้นนะครับ ก็ได้มีความตั้งใจที่จะได้ถวายพระเกียรติ และแสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่าน วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับราชรถปืนใหญ่ หนึ่งในราชรถที่จะนำไปใช้ในงานพระราชพิธีในครั้งนี้ครับ ถ้าหากว่าพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ กับช่วงเรื่องเล่าจากพ่อครับ
ราชรถปืนใหญ่เป็นราชรถที่เชิญพระโกศพระบรมศพหรือพระศพของพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศ์ที่ทรงรับราชการทหารเมื่อครั้งดำรงพระชนชีพแทนพระยานมาศสามลำคาญตามธรรมเนียมเดิมจากพระบรมมหาราชวังหรือวังของพระบรมวงศ์พระองค์นั้นๆสู่พระเมรุมาศหรือพระเมรุและแห่อุตราวัตรรอบพระเมรุมาศ3รอบซึ่งเป็นธรรมเนียมใหม่เกิดขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในการพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพจอมพลพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงนครชัยศรีสุรเดชเมื่อพุทธศักราช 2459 เป็นครั้งแรกและครั้งหลังสุดในการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทรเมื่อพุทธศักราช 2493 การก่อสร้างราชรถปืนใหญ่ที่ใช้ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชภายในกองโรงงานซ่อมสร้างยุทโธปกรณ์กรมสรรพาวุธทหารบกค่ายสุรธรรมพิทักษ์ซึ่งขณะนี้ได้ดำเนินการส่งมอบราชรถปืนใหญ่ให้กับกรมศิลปากรในวันที่ 1 พฤษภาคมเป็นที่เรียบร้อยและหลังจากส่งมอบราชรถปืนใหญ่แล้วทางศูนย์จะส่งเจ้าหน้าที่ซ่อมบำรุงเคลื่อนที่สนับสนุนในการปฏิบัติบำรุงและซ่อมบำรุงราชรถปืนใหญ่ในระหว่างการฝึกซ้อมรวมถึงการปฏิบัติในพระราชพิธีให้เรียบร้อยซึ่งเมื่อเสร็จจากราชพิธีแล้วก็จะนำราชรถปืนใหญ่ส่งเก็บเข้ารักษาในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเพื่อเก็บรักษาเป็นสมบัติของชาติต่อไป ทั้งนี้ศูนย์ซ่อมสร้างยุทโธปกรณ์สายสรรพาวุธได้ดำเนินการสร้างราชรถปืนใหญ่ทั้งหมด 3 องค์ ประกอบด้วย ราชรถปืนใหญ่ต้นแบบ ราชรถปืนใหญ่สำรอง และราชรถปืนใหญ่ที่ใช้ในพระราชพิธี โดยราชรถปืนใหญ่ทั้ง 3 องค์ ได้ถอดแบบออกมาจากปืนใหญ่ภูเขา 51 ซึ่งประจำการในกองทัพบกมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6 โดยทางกรมสรรพาวุธทหารบกได้คัดเลือกปืนใหญ่ที่สมบูรณ์ที่สุดมาเพียง 3 กระบอก เพื่อที่จะถอดเอาปืนใหญ่ออก ให้เหลือเพียงโครงสร้างหลักที่ใช้ทำราชรถในพระราชพิธี ถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับ
คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมจะเห็นได้เลยนะครับว่าทุกหน่วยงานต่างๆที่ทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายในครั้งนี้ทำงานกันอย่างเต็มกำลังเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยนั่นเองครับ วันนี้เวลาหมดซะแล้วนะครับแหมน่าเสียดายจังเลยยังมีเรื่องราวดีๆอีกเยอะแยะมากมายที่นำมาฝากนะครับติดไว้เสาร์หน้าก็แล้วกันถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับมีเรื่องราวเด็ดๆแบบนี้นะครับเรื่องราวที่ไม่น่าเชื่อว่าเกิดขึ้นจริงบนโลกแห่งนี้แนะนำเข้ามาได้นะครับทางแฟนเพจของเราตรงนี้เลยจ้าแฟว ถ้าหากว่าเรื่องที่คุณนะครับได้รับการคัดเลือกมาออกในรายการของเรารอเลยฮะเรามีของรางวัลมอบให้กับคุณครับผมส่วนจะเป็นอะไรนั้น ขอประชุมกันก่อนเหรอ ขอประชุมกันก่อนนะครับเจอกันใหม่เสาร์หน้าวันนี้ลาไปก่อนแล้วฮะกับเรื่องแบบนี้ก็มีด้วยเหรอสวัสดีครับ วันนี้ ผมมีร้านเด็ดมาฝากกันอีกแล้วคุณผู้ชมจะได้พบกับสัตว์แปลกอ๋อเขาบอกแปลกมากนะบางตัวผมแบบตัวไร คุณผู้ชมเคยได้ยินประโยคนี้ไหมฮะไม่มีใครแก่เกินเรียน วันนี้ฮะเราได้พาคุณผู้ชมไปพบกับบทพิสูจน์ครับว่าประโยคนี้มันคือเรื่องจริง
เรื่องแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ ขอขอบคุณ True Move H 4G Plus King Power เข้าใจนักเดินทาง ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา